เข้ามาอย่างต่อเนื่องเลยนะครับสำหรับ Mu-X นะครับคันนี้เป็นตัว 1.9 ปี 18.19 นะครับ ราคา 749,000 บาท รถเพิ่งเข้าร้านมาเลยสีขาวนะครับ ใครที่หารถ 7 ที่นั่งรถ PPV แบรนด์ Isuzu อยู่นะครับ รีบติดต่อเข้ามาตามเบอร์ด้านล่างได้เลยนะครับ ส่วนรายละเอียดตัวรถ เดี๋ยวเรามาติดตามกันในคลิปนี้ได้เลยครับผม สวัสดีครับ FC โอ๊ตรถมือ2นะครับ วันนี้นะครับพามาดูรถ 7 ที่นั่งเข้าใหม่กันอีกแล้วนะครับเพิ่งเข้ามาสดๆร้อนๆเลยนะครับสำหรับ Isuzu Mu-X 1.9 ขับ 2 นะครับคันนี้เป็นรถปี 2018.19 ครับรถสวยมากนะไมล์แสนโลเท่านั้นเองนะราคาดีด้วยนะครับ 749,000 บาทครับคันนี้ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ 12,000 บาทนะครับลูกค้าที่สนใจนะครับรีบติดต่อเข้ามาได้เลยนะส่วนรายละเอียดตัวรถเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าคันนี้จะเป็นยังไงนะบอกเลยว่ารถสวยมากรถมือเดียวไม่มีชนหนักสวยมากๆครับคันนี้นะเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าสภาพรถโดยรวมเป็นยังไงเดี๋ยวเริ่มที่ด้านหน้านะครับ เดี๋ยวผมเริ่มกันที่ไฟด้านหน้าก่อนเลยแล้วกันนะครับตัวไฟหน้าคันนี้เป็นไฟแบบโปรเจคเตอร์นะครับมีไฟ LED Daytime Running นะครับไฟเลี้ยวไฟสูง Built-in อยู่ในโคมเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ตัวกระจังนะครับตัวกระจังอันนี้ รายละเอียดตัวกระจังถือว่าสมบูรณ์มากเลยนะครับตัวพื้นผิวนะครับของกระจังนะครับ เรียกได้ว่าเกือบ 100% นะครับ กระจังเดิมนะครับไฟคู่หน้านี่ก็เดิมเช่นกันนะครับโคมเดิมไม่มีแตกไม่มีร้าวเลย นะไม่มีแตกไม่มีร้าวนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวกันชนด้านล่างนะครับ กันชนด้านล่างคันนี้จะเป็นสีเทานะครับมาพร้อมไฟตัดหมอกคู่ล่างด้วยนะครับตกแต่งตรงนี้เป็นโครเมียมนะครับ จากรายละเอียดที่ดูนะครับคันนี้น่าจะไม่ค่อยขับทางไกลและกลางคืนเท่าไหร่นะครับเพราะว่าตัวไฟเนี่ยไม่มีริ้วรอยของเศษหินกระเทาะนะครับตัวกระจังก็ไม่มีรอยกระเทาะเช่นกันนะครับเนี่ยครับเหลี่ยมสัน ฝากระโปรงด้านหน้านะครับตัวลอนฝากระโปรงนะครับสภาพสวยๆสมบูรณ์นะครับ อันนี้ด้านหน้าการันตีเลยไม่มีโดนมานะครับตัวแก้มขวานะครับโป่งซุ้มล้อนะครับเหลี่ยมสันตรงนี้ชัดเจนนะครับคันนี้สีขาวมุกนะครับเดี๋ยวให้ดู ซุ้มล้อด้านหน้า นะครับนี่นะครับ ช่วงล่างเป็นไงนะครับ สวยจริงๆนะครับสำหรับคันนี้นะครับเป็นรถคัดเกรดนะครับเราการันตีเลยนะครับเรานำเข้ามาให้ลูกค้าได้ใช้นะครับได้เลือกซื้อเนี่ยอย่างคันนี้ผมบอกเลยว่าสวยนะล้อแม็กขอบ 18 นะครับ คันนี้ล้อแม็กขอบ 18 ดิสเบรก4ล้อนะครับคันนี้จะมาพร้อมกับยางของดันลอป นะ คันนี้ยางดันลอป ได้ยางดันลอปปี 23 ด้วยนะครับนี่ยางปีใหม่เลยนะครับปี 2023 นะดอกยางไม่ต้องพูดถึงนะครับยังเหลือๆอยู่เลยนะ บอกเลยว่าคันนี้สวยพร้อมใช้งานนะครับติดต่อเข้ามาด่วนครับ 0984465222 นะครับ มาดูกันต่อนะครับ ซุ้มล้อด้านซ้าย นะครับ ตัวล้อตัวยางนะสเปคเดียวกันเลยทั้ง4ล้อทั้ง4เส้นนะครับ ตัวแชสซีนะครับไม่ต้องพูดถึงนะครับ ซุ้มล้อต่างๆรายละเอียดสวยเดิมๆที่ติดรถมา อย่างตัวหัวน็อตนะครับ ไม่มีสนิมเลยนะครับคันนี้ รถสวยมือเดียวนะครับไมล์แสนโลคันนี้นะครับ รอลูกค้าอยู่รีบติดต่อเข้ามานะครับ ส่วนกระจกบานหน้า แล้วก็ บานข้างนะครับ ติดฟิล์มมาให้แล้วนะความเข้มประมาณ 60 นะครับ กระจกมองข้างตัวกรอบเป็นโครเมียมมาพร้อมไฟเลี้ยวนะ หลังคาเองก็จะมีตัวราวแหลกหลังคานะครับ หลังคาไม่มีลักยิ้มเลย นะสภาพสวยสมบูรณ์นะครับ มือจับเปิดประตูเป็นโครเมียมนะครับ นี่มือจับเปิดประตูเป็นโครเมียม แล้วก็ในส่วนของรายละเอียดตัวแชสซีนะครับ ตัวแชสซีซุ้มล้อฝั่งซ้าย สภาพสมบูรณ์นะครับ ยางนี่สเปคเดียวกันนะหน้าหลังนะทั้ง4เส้นเลยสเปคเดียวกันนะครับ เปลี่ยนพร้อมกัน4เส้นเลยสำหรับคันนี้ นะ ส่วนภายในนะโอ้นะครับ สวยจริงๆนะ เริ่มกันที่คอนโซลก่อนนะครับ ตัวคอนโซลนะครับเป็นสีดำนะครับตรงนี้กล่อง cool box เป็นบูหนังแล้วก็มีลายไม้ นะตรงนี้ มีรีโมทมาให้ด้วยนะครับมีรีโมทอยู่นะจะมีจอกลางนะครับ นี่ตัวเก๊ะนะครับใช้งานได้ปกติเลยนะ ส่วนตัวคอนโซลนะครับคอนโซล จอ touch screen นะครับ แอร์ออโต้นะครับ เกียร์ออโต้ด้วยสำหรับคันนี้นะคันนี้ด้ามเกียร์จะเป็นลายไม้สีน้ำตาลนะครับแล้วก็กุญแจคันนี้เป็น keyless แบบนี้นะครับเป็นกุญแจ keyless นะแล้วก็ตัวเบาะนะครับ เบาะเป็นเบาะหนัง นะครับ เบาะเป็นเบาะหนัง สภาพสวยสมบูรณ์มากๆนะ ตัวโครงสร้างนี่ไม่ต้องพูดถึงนะครับ โครงสร้างเดิมการันตีเลย นะ โครงสร้างเดิมการันตี ส่วนตัวเม็ดอาร์คนี่ผมดึงให้ดูนะครับ แผ่นเหล็ก นะครับ ดึงออกมาเนี่ยแผ่นเหล็ก สวยเลยคมๆนะครับ ไม่มีผิดรูปนะอันนี้เราการันตีนะครับรีบติดต่อเข้ามาได้เลยนะรถ7ที่นั่งเกรด A อยู่ต่อหน้าลูกค้าแล้วนะครับใครไวมีสิทธิ์ก่อนนะมีสิทธิ์ได้เป็นเจ้าของรถคันนี้ก่อนนะครับรถทุกคันที่เราเข้ามาขายนะครับ เกรด A ทุกคัน นะครับสภาพสวยนะ สภาพสวยมากๆนะครับ นี่นะครับตัวเบาะ นะ เบาะที่นั่งแถว2นะครับ ที่นั่งด้านหลังนะครับสภาพสวยสมบูรณ์มากแล้วก็เพดานนี้มีแอร์ทุกตำแหน่งที่นั่งเลยนะ มีแอร์ทุกตำแหน่งที่นั่งเลยมีจอด้วยนะครับตรงนี้ นี่จอขนาด10นิ้วนะครับ จอกลางขนาด10นิ้วนะครับ นะพร้อมใช้งานมากๆแล้วก็จะมีตัวปลั๊กไฟ AC ตรงนี้นะครับแล้วก็มีพอร์ต USB ตรงนี้นะครับถ้าใครที่เห็นแล้วนะครับรีบตัดสินใจรีบติดต่อเข้ามานะครับ รถสวยๆคันนี้ผมบอกเลยว่าอยู่ไม่นานแน่นอนนะครับนี่แผงประตูด้านในนะครับละเอียดเนียนมากเนียนมือเนียนตามากๆคันนี้นะครับรถสีเดิมทั้งคันเลย นะกระจก part เดิมทุกบานนะครับติดฟิล์มให้รอบคันนะครับคันนี้ นะ น่าใช้นะครับคันนี้น่าใช้ นะ ส่วนไฟท้ายนะครับกันชนท้ายต่างๆนะครับละเอียดอยู่ครบนะตัวหนังสืออะไรพวกนี้ก็อยู่ครบหมดเลย นะครับ ไฟท้ายนะครับ ไฟท้ายเป็นโคมเดิมนะครับ ไฟท้ายโคมเดิมขอบคิ้วท้ายโครเมียมนะครับ ด้านขวาเหมือนกันนะครับรายละเอียดสมบูรณ์นะตัวไฟท้าย นะ ตัวกันชนตัวไฟถอยนะครับไม่มีรอยเบียดรอยครูดมาเลย นะส่วน ฝาท้ายเดี๋ยวเปิดดูฝาท้ายนิดนึงนะทะเบียนสวยนะ 1,600 คันนี้นะครับ นี่นะครับ เป็นรถ7ที่นั่งนะครับ ด้านหลังมีกล่องเก็บของมาให้นะครับ มีกล่องเก็บของมาให้ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นที่เก็บอุปกรณ์แม่แรงนะครับจะเห็นได้เลยโครงสร้างเดิมๆนะด้านใน นะครับไม่มีโดนมาแน่นอนนะครับถ้าโดนมานะครับสภาพจะไม่ใช่แบบนี้นะนี่สะโพกขวานะครับ สะโพกด้านขวา ตัวท่อสายไฟหัวน็อต นะครับ หัวน็อตฝาท้ายนะครับตัวท่อร้อยสายไฟนะครับตรงนี้ สภาพสวยๆซ้ายขวาสะโพกไม่มีการถูกชนนะครับการันตีเลยนะแล้วก็ในส่วนของ แผงประตูด้านในนะครับ แผงประตูด้านใน เรียบร้อยนะครับไม่มีรอยขีดข่วนนะครับไม่มีรอยถลอกเช่นกันแล้วก็ตัวฝาท้าย นะ ฝาท้ายเดิม นะครับ ฝาท้ายเดิม นะ สนใจรีบติดต่อเข้ามานะครับ 0984465222 นะครับผมโอ๊ตรถมือ2นะครับโทรเข้ามาปรึกษาเรื่องการจัดไฟแนนซ์ได้เลยคันนี้ย้ำราคาอีกครั้งหนึ่ง 749,000 บาทผ่อนเริ่มต้น 12,000 บาทนะครับออกรถได้ทุกสาขาอาชีพเลยนะรายได้ 25,000 ขึ้นไปซื้อคนเดียวจบนะทุกอาชีพนะครับ นี่นะครับลูกค้าเหลี่ยมสันนะครับตัว body ต่างๆนะครับชัดเจน นะครับ การันตีเลยโครงสร้างไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำมานะครับเราคัดเกรดมาแล้วนะครับเรามั่นใจเลยนะครับ นี่ ห้องโดยสารกว้างนะครับตัวเบาะอะไรต่างๆก็สภาพสวยๆนะ โครงสร้างจุดน็อตยึดนะครับ จุดน็อตยึดบานพับบานประตูต่างๆตรงนี้ แล้วก็ตัวแผงประตูนะครับตัวลายไม้นะตรงนี้ ไม่มีช้ำเลย นะครับไม่มีช้ำ สภาพสวย นะตัวล็อกนิรภัยนะครับ เนี่ยน่าใช้งาน น่าใช้งานมากๆนะครับ ขออนุญาตดึงนิดนึง แน่นให้ดูแง้มให้ดูนิดนึงตัวเม็ดอาร์คนะครับ เม็ดอาร์คโครงสร้างเดิมแน่นอนนะครับตัวเสา C นะครับตรงนี้ การันตีนะทางเพชรยนต์เราการันตีเลยกล้าการันตีทุกคันรถ เกรด A เราคัดมาแล้ว นะครับ และนี่ก็จะเป็นฝั่งคนขับนะครับตัวฝั่งคนขับนะได้เป็นเบาะปรับไฟฟ้านะครับนี่เบาะปรับไฟฟ้านะครับแล้วก็ ตัวแผงประตูด้านในฝั่งคนขับตัวลายไม้นะครับ เงามาก นะ แดชบอร์ดควบคุมระบบ central lock กระจกปรับขึ้นลงไฟฟ้าออโต้คนขับตำแหน่งเดียว นะ แล้วก็ตัวคอนโซลนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตสตาร์ทเครื่องนิดนึง นะครับเดี๋ยวผมบิดพวงมาลัยให้ นี่นะครับ เดี๋ยวให้ดูนะครับ พวงมาลัยคันนี้เป็นแบบ multifunction นะครับ3ก้านหุ้มหนังนะครับ ตัวหนังสืออะไรต่างๆนะครับสภาพสวยสมบูรณ์นะครับ สมบูรณ์มากนะแล้วก็ตัวเลขไมล์นะครับคันนี้ไมล์แสนโลนะ 105,000 โล นะ105,000 โลไมล์แท้แน่นอนอันนี้เราการันตี นะเราการันตีเลย นะครับ ส่วนหน้าจอทัชสกรีนนะครับ เชื่อมต่อบลูทูธได้ด้วยนะมีระบบนำทางอะไรต่างๆพร้อมนะครับ media นะครับบลูทูธ FM นะครับหรือกล้องมองหลังก็ ใช้งานได้ปกติเลยนะครับนี่ผมเปิดประตูท้ายไว้เนาะมันก็เลยแหงนขึ้นนะครับ ส่วนกระจกมองหลังเป็นตัดแสงออโต้นะครับไฟส่องแผนที่ด้านหน้าเป็นแสงสีเหลืองนะ เป็นแสง warm โทน warm นั่นเองนะครับรายละเอียดภายในก็ตามนี้นะครับส่วนห้องเครื่อง เดี๋ยวมาดูพร้อมกันดีกว่า นะครับ ไป เดี๋ยวผมพาดูเครื่องยนต์และห้องเครื่องคันนี้นะครับว่าจะเป็นยังไงกันบ้างเดี๋ยวเราไปรับชมกันครับ มาแล้วครับลูกค้าเรามาดูรายละเอียดห้องเครื่องคันนี้กันดีกว่านะครับนี่เลยนะเราปรับสภาพแล้วเรียบร้อยนะครับ นี่เครื่องยนต์คันนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ DDI Blue Power นะครับคันนี้ 1.9 ลิตรนะ150 แรงม้านะครับ นี่นะสำหรับตัวรุ่นตัว Mu-X ก็จะมีเทอร์โบมาด้วยนะคันนี้นะครับจะมีเทอร์โบมาให้นะครับเครื่องยนต์เดิมนะครับคันนี้ เครื่องยนต์เดิมๆเลย นะโครงสร้างห้องเครื่องนะครับซุ้มล้อนะครับที่เห็นขาวๆตรงนี้นะครับไม่มีสนิมไม่มีผุนะครับตัวกล่อง ABS นะครับสภาพสมบูรณ์เนาะแล้วก็เนี่ยพวกหัวน็อตฝากระโปรง ซอกขวานะครับคานหน้านะครับรูน็อตกลมชัดเจนนะครับ หัวน็อตไม่มีขยับ นะอันนี้เป็นตำแหน่งของตัวหม้อน้ำ นะครับ หัวน็อตไม่มีขยับนะแล้วก็ ตัวแผงจิ้งหรีดด้านในนะครับคานหน้านะครับ เดี๋ยวมาให้ดูนิดนึงนะครับ คานหน้าเดิมๆเลยนะครับการันตี นะครับไม่มีการโดนด้านหน้ามานะครับแล้วก็ตัวแผ่นเพจนะครับ แบบเครื่องยนต์ RZ4E-TC นะครับนี่นะครับเพจตอกหมุดสีดำนะครับ แล้วก็ซอกแก้มซ้ายนะครับ แก้มซ้าย คานไม่มีผิดรูปนะครับจุด รอยเชื่อมต่างๆเม็ดองเม็ดอาร์คนะครับตามซอกสภาพสวยสมบูรณ์นะครับไม่มีสนิม การันตีเลยนะครับคันนี้ ไม่มีชนหนักมาไม่มีจมน้ำด้วยนะครับ ตัวแผ่นเพจนะ แผ่นเพจต่างๆติดอยู่ครบนะครับแผ่นกันความร้อนก็เดิมๆติดรถมาเลยสภาพนี้นะครับ ย้ำราคาอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับ 1.9 ขับ 2 ปี 18.19 คันนี้นะครับ 749,000 บาทผ่อนเริ่มต้น 12,000 บาทลูกค้าที่สนใจรีบโทรหาผมรีบทักแชทหาผมด่วนๆเลยนะฮะ 0984465222 นะครับเบอร์นี้โทรหาผมได้เลยนะลูกค้าเห็นไลฟ์สดอันนี้เห็นรีวิวรถคันนี้อย่าช้านะครับรีบตัดสินใจมีแค่คันเดียวก่อนรถไม่อยู่นะครับผมสำหรับคันนี้นะครับก็ค่างวดนะฮะย้ำค่างวดอีกที 12,000 บาทรายได้ขอ 25,000 บาทขึ้นไปนะครับส่วนรายละเอียดอื่นๆนะโทรมาปรึกษาผมด่วนๆเลยก่อนที่รถไม่อยู่นะแล้วก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้ด้วยนะครับฝากช่องโอ๊ด รถมือสองไว้ในอ้อมอกอ้อมใจกันด้วยนะสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนและเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ